จ เลือกตั้งไปแล้ว
อ่า ครับ
พรรคการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องหลายพรรคนะ
อ่า
นะก็ผ่านมาแล้วใครได้ต้องบอกว่าครั้งนั้นอะถ้าบอกว่าใครชนะเนี่ยในพรรคการเมืองผมว่ายกให้ภูมิใจไทยนะ
ใช่
เพราะถึงแม้เขาได้เจ็ดแปด จังหวัดเขาตีก็ตามเนี่ยจากที่แบบน้อยเมื่อเมื่อก่อนไม่ค่อยมีเลย
อ่า
ส่วนเพื่อไทยลดลง
ลดลง
นะเพราะฉะนั้นผ่านไปหนึ่งยกแล้วก็คืออบจพรรคการเมืองท้องถิ่นที่ใหญ่นะ
อบจที่พี่วีบอก
คือ
บ้านใหญ่ชนะ
เออบ้านใหญ่ชนะและที่สำคัญก็คือว่าเลือกตั้งนายกอบจเหมือนกับเป็นสนามทดลอง
อ่า
สนาม survey
อืม
เบื้องต้นก่อนที่จะเจอศึกใหญ่เลือกตั้งทั่วไป
ครับ
ถ้าตามครบเทอมก็ปีเจ็ดสิบแต่ดูแล้วไม่น่าจะครบ
อ่า อืม
<laughs> เพราะสำคัญอันแรกเลยนะ อันที่สองการเมืองท้องถิ่นสำคัญที่จะถึงสิบเอ็ดพฤษภาคมนี้แหละครับ
อือฮึ
ก็คือระดับเทศบาลนะเดี๋ยวมาลงรายละเอียดกัน
ครับ
และอันที่สามการเมืองท้องถิ่นที่ต่อจากเทศบาลซึ่งจะเกิดขึ้นในปีหน้า
อืม
กทมผู้ว่ากทมมันจะ step แบบนี้ทุกปีนะพี่โอในสี่ปีนะ
โอ้ อ๋ออ๋อ
อบจ เทศบาลผู้ว่ากทมเสร็จแล้วก็เลือกตั้งใหญ่
เอาผมนึกว่าผมนึกว่าเป็นอบต
มันจะเป็น step อบจ เพราะฉะนั้นนะมันจะมีสามระดับนี้ที่พรรคการเมืองเนี่ยเขาให้ความสำคัญมากนะเพราะจะบ่งชี้ถึงกระแสและก็การเลือกตั้งท้องถิ่นอย่างหนึ่งจะส่งผลต่อการเลือกตั้งอีกอย่างหนึ่ง
อ่า อืม
เพราะฉะนั้นทุกพรรคการเมืองเนี่ยจะเข้าไปมีส่วนร่วม
ครับ
ครั้งนี้ก็เหมือนกันครับสิบเอ็ดพฤษภาคม
อืมฮึ
มีเลือกตั้งระดับเทศบาลซึ่ง จะมีการเลือกตั้งระดับเทศบาลนครเนี่ยสามสิบห้าจังหวัดสามสิบห้าแห่ง
สามสิบสามสิบห้าแห่งเทศบาลนครมีที่ไหนบ้างอ่ะเอาผมยกตัวอย่างหนึ่งนครสงขลา
เออสามสิบห้าแห่ง เออ ครับ
สองนครหาดใหญ่
อืม
สามนครขอนแก่น
ครับ
สี่นครเชียงใหม่นี่
ระยองแม่แม่สอด
ในนคร ระยอง
รังสิต
นครรังสิต
อุดรลำปาง
เออ
เชียงรายนครปฐมเออคนนี้
นครราชสีมา
เออเออนครราชสีมานะ
อ่าเนี่ยเห็นไหม
อันนั้นคือระดับเทศบาลนครจะมีการเลือกสามสิบห้าแห่ง เทศบาลเมืองเนี่ย
อ่า
สองศูนย์หนึ่งจำไว้ สองศูนย์หนึ่ง
สองสองสองศูนย์
ไซส์เทศบาลเมืองก็เล็กลงมาหน่อยเทศบาลนครนี่ใหญ่สุด
อ่า
<coughs> นะเทศบาลเมืองก็เล็กมาหน่อยและเทศบาลระดับตำบลอีก
เออ
เออตำบลอีก สองพันสองร้อยสี่สิบห้า แห่ง
เลือกรอบนี้ทำเป็นเล่นไปนะ
ครับ
จะมีตัวแทนประชาชนในระบอบประชาธิปไตยที่เป็นสารตั้งต้นระดับรากของประเทศ
ครับ
เฉพาะเอาเฉพาะสมาชิก ที่เป็นผู้สมัครเทศบาลก่อน
ผู้สมัครสมาชิกสภาเทศบาลเนี่ย
กี่คน
หกหมื่นห้าร้อยยี่สิบเอ็ด คน
มากกว่าเลือกสวอีกคุณ
สว สี่หมื่นหก หกหมื่นห้าร้อยยี่สิบเอ็ด
เออ
คนผู้สมัครอาสาตัวเป็นนายกเทศมนตรี
อ่า อ่า
มีจำนวน สี่ พันห้าร้อยห้าสิบแปด คน
มากกว่าสวอีกคุณ
<laughs> เพราะฉะนั้นสมาชิก หกหมื่น ผู้สมัครนายก สี่พัน กว่าเนี่ย
อ่า
รวมคนที่เกี่ยวข้อง
อืม
ที่อาสาเข้ามาให้ประชาชนในเขตเทศบาลนั้นเลือกเนี่ย
ทั้งหมด
จำนวน หกหมื่นห้าพันเจ็ดสิบเก้า คน หกหมื่น
นี่ นี่คือคนกลุ่มคน
เออ ที่อาสาเข้าไป
ที่อาสาแล้วให้ประชาชนทั่วประเทศ
เลือก
และแต่ละท้องถิ่น
เลือก
ไปเลือกเลือกคนที่ใช่เลือกคนที่ชอบเลือกที่คนที่มีผลงานและทำงานให้กับพี่น้องประชาชน
เออ เออ
เขาบอกว่าประชาธิปไตยสารตั้งต้น
ฉายตัวจากท้องถิ่น
คือประชาธิปไตยที่มาจากตัวแทนคนท้องถิ่นเขาเลือกกันเอง
เออ
ต้นทุนในการเลือกของคนเหล่านี้ แพงครับ
แปลกไหม
แพงครับเพราะเป็นประชาธิปไตยที่เป็นสารตั้งต้น
เออ
แต่มันคือรากฐานของประเทศ
เออ
รากแก้วรากฝอยถ้ามันแข็งแรง ต้นไม้ใหญ่คือระบอบประชาธิปไตยของประเทศเราก็จะเข้มแข็ง
ใช่ไหม
อืม
เออต้องบอกว่าเมื่อเป็นแบบนี้พรรคการเมืองพรรคการเมืองหนึ่งเลยที่ชอบก็บอกว่าเขาวาง concept เนี่ยก็คือจากการเมืองท้องถิ่น
อ่า
แล้วก็เข้ามาในการเมืองระดับชาติก็
ป่าล้อมเมือง
ก็คือพรรคประชาชน
พรรคประชาชน
ตั้งแต่เรื่องอนาคตตั้งแต่เริ่มอนาคตใหม่ตั้งแต่ก้าวไกลและมาถึงประชาชนแล้วเนี่ย
อืม
ตอนก้าวไกลก็ส่งนะตอนนั้นและก็ส่งไประดับ เทศบาลนครเนี่ยไม่ได้เลย
ไม่ได้เลย
ไปได้เฉพาะระดับเทศบาลตำบลนะ
อืม
ประมาณสิบสองแห่งมั้ง
นู้นอยู่ที่ภาคอีสาน
สิบสองแห่งเองระดับนครนี่ไม่ได้เลยคือพวกเกี่ยวข้องพรรคการเมืองใหญ่ภูมิใจไทยเพื่อไทยประชาธิปัตย์ใครแล้วแต่เนี่ย
อ่า อืม
ยึดไปหมดเลยพลังประชารัฐตอนนั้นยึดไปหมดเลย
นี่เอาแล้วรอบนี้เขาตั้งธงไหมพรรคประชาชน
พรรคประชาชนตอนนี้จะส่งทั้งหมดเทศบาลนครเนี่ยนครเลยนะ
อ่านครนคร
ซึ่งครั้งที่แล้วไม่ได้เลยเนี่ยนะ
อ่า
สิบห้าเทศบาล
สิบห้าเขตพื้นที่
โอ้สมัครกี่พื้นที่นะ
อ่าเทศบาลเมืองล่ะ
เทศบาลเมืองยี่สิบแปด
ยี่สิบแปด
เออ
เทศบาลตำบลล่ะ
เทศบาลตำบลเนี่ยห้าสิบสี่ครั้งที่แล้วได้มาสิบสอง เป้าหมายครั้งนี้เขาอยากปักธงเทศบาลนครเทศบาลนครนี้คือส่วนใหญ่ก็ในเขตเมืองเขตอะไรเนี่ย
เอาเอางี้
ทำไม
ถ้างั้นมาดูมาดูต่อไปแล้วสิบห้าเทศบาลนครที่เขา
เทศบาลนคร ขอนแก่น
อ่า
นครเจ้าพระยาสุรศักดิ์
อ่าอ่าอ่า
เออนะ นครเชียงราย
อ่า
เชียงใหม่
อ่า
นครปฐม
อ่า
นครราชสีมา
ครับ
นครสวรรค์
อืม
นะอันที่แปดนนทบุรีเก้าปากเกร็ดโอ้ปากเกร็ดมีลุ้นนะ
อืม ปากเกร็ดเมืองใหญ่นะ
สิบมาบตาพุธมาบตาพุธมันนครกันนะ
อืม อ๋อใช่ใช่ใช่
แม่สอดสิบเอ็ดแม่สอด
นครแม่สอดนะ
สิบสองระยองโอ้ระยองฐานฐานส้มเขาเลยนี่
ฐานส้มฐานส้มอ่ะต่อมา
ดู สิบสามลังสิต
สิบสี่
รังสิตพี่โอเห็นยังนครนครนคร
ตั้งแต่รังสิตไปจนติดบางปะอินนะผมจำได้
แล้วนครปฐมพี่โอ
นี่เขตแจ๊ส
รังสิตกับนครปฐมพี่เห็นยังพี่โอยังเขาสู้กันดูเดือดเลยนะ
อ่าอันนี้ สู้กันดูเดือดอ่า
ลำปาง
นครลำปาง
ลำปางก็ส้มก็มีพื้นที่เยอะเหมือนกันนะ
อ่าตอนนี้ส้มผสมแดงอยู่ <laughs> อุดรธานีไม่มีขอนแก่นเหรอ
<laughs> อุดรธานี หมายถึงเขาไม่ส่งขอนแก่นนะ
อ๋อ
โอ้แต่ที่แต่ที่อยากให้โฟกัสนะที่เขาบอกว่าศึกนี้ชนกันหนักมาก
อ๋อ อ่า อ้าว
ถึงขั้นที่คุณทักษิณและคุณธนาธรซึ่งเป็นผู้นำจิตวิญญาณของพรรคเพื่อไทยและพรรคส้มเนี่ย
อืม
ลงพื้นที่ลุยเองเลย
นั่นคือนครเชียงใหม่
คนเชียงใหม่เลยเหรอ
นครเชียงใหม่นะเลือกตั้งรอบนี้นะ ถ้าพรรคประชาชนซึ่งตอนนี้มีสส
ครับ
มากที่สุดในจังหวัดเชียงใหม่
เออจากสิบมาเจ็ดใช่ไหมถูกต้องไหมจำจะจำไม่ผิดสิบมาเจ็ด
มาเจ็ด ถ้าชนะศึกการเลือกตั้ง
อืม
พ่อใหญ่ทักษิณ
โอ้โห
มีปัญหาเลย
คือครั้งนี้แพ้ไม่ได้นะ
เออ
ตอนนั้นที่ที่แพ้ไปคุณทักษิณยังไม่กลับมานะตอนเลือกตั้งอ่ะ
อืมอืม
ยังไม่กลับนะ
ตอนนี้บัญชาการรบเต็มที่
ตอนนี้มาแล้วนะ
อ่า
แล้วอบจก็ยังไงที่ผ่านมาเฉียดฉิวนะแต่ไปแพ้ที่ลำพูนนะ
ฉิวเฉียด อืม
โอ้ครั้งนี้ก็บอกว่าเชียงใหม่เป็นหมุดหมายสำคัญของพรรคส้มประชาชน
พรรคส้มที่เชียงใหม่รอบที่แล้วลงเลือกตั้งคะแนนเขาดีไหม
หมายถึงลงอะไรนายก
ไอไอไอต่อตัวอบจและสสเขาดีไหม
สสสสเชียงใหม่เขาได้เขาได้เจ็ดไง
เจ็ด โอ้โหคะแนนพรรค
เขายึดเลยตีเลยไง
คะแนนพรรคได้เยอะไหม
จากสิบได้เจ็ดไงเยอะ
โอ
เพียง้แต่ว่าพฤติกรรมของ voter เนี่ยนะของประชาชนในการเลือกแต่ละอย่างเขาไม่เหมือนกัน
อ่า คือจุดพี่วี
ไม่เหมือนกันเลือกตั้งทั่วไปแบบนึงเลือกตั้งท้องถิ่นก็จะแบบหนึ่ง
จุดอ่อนที่สุด ของส้มหรือพรรคประชาชน
ครับ
ชาวบ้านเขาพูดกันนะผมไม่ได้พูดแต่ผมฟัง
นี่พูดแล้วแหละคุณก็พูดตอนเนี้ย
เขาส่งสารมาให้ผมพูด
อ๋อสงสารมา
เขาบอกว่าจุดอ่อนที่สุด หนึ่งคือการเลือกตัวคน
เลือกตัวคนนะ
เลือกตัวคน ยังขาดภาวะผู้นำและการยอมรับในท้องถิ่นนี่หนึ่งนะ
อืมอืม
สอง ความขาดการเชื่อมโยงกับประชาชนในพื้นที่
การทำการเมืองแบบพรรคการเมืองเก่าเนี่ยงานบวชโกนจุกงานขึ้นบ้านใหม่อะไรเขาไปหมด
อืม อืม เขาไปหมด
และส่วนใหญ่เขาจะเขาจะใส่ซองใส่อะไรนะแต่แต่ของของของส้มเนี่ยเขาจะมีวิธีคิดอีกแบบหนึ่ง
อ่าเขาไม่ไป
เขาอาจจะไปบ้างแต่เขาเรื่องพฤติกรรมเขาจะแบบนึงอีกแบบหนึ่ง
คือ คือปัญหาที่สะท้อนออกมาคือขาดการยึดโยงกับประชาชน
แล้วแล้ว จะเรียกแบบนี้ยึดโยงไม่ยึดโยงไม่รู้แต่ชาวบ้านมันสัมผัสได้ไง
อืม ใช่
เพราะฉะนั้นมีหลายจุดที่ก็หวังเพราะที่เชียงใหม่เนี่ยน่าสนใจอย่างที่บอกคือแกนแกนของสองพรรคเนี่ยลงลุยและอารมณ์คือแพ้ไม่ได้พรรคส้มเนี่ยชนะสสมาเจ็ด
อืม อืม
จากสิบเยอะมากนะ
อืม
พรรคเพื่อไทยพ่ายแพ้เลือกตั้งเลือกตั้งใหญ่
อืม
ได้สสมาโอ้จากที่เป็นเจ้าถิ่นไม่เหลือให้พรรคส้มเลยคุณทักษิณเลยต้องลงเอง
อ่า ใช่
และที่สำคัญการเลือกตัว
เออ
สุดท้ายออกมานี้คือ คือไม่อยากแพ้ไง
อ่า
ตอนนั้นก็คิดหลายคนนะนะ
ครับ
มาจากตระกูลอะไร
เพื่อไทยเนี่ยมาจากตระกูลไหนล่ะมานี่เลยบ้านใหญ่เลยบูรณปกรณ์ครับ
<laughs> นี่เลย นี่ไง
บูรณปกรณ์แตกออกเป็นหนึ่งสองสาม
กลุ่มเชียงใหม่คุณธรรมเลยเนาะ
สาม สามสามกอแต่ตอนนี้ผมได้ยินมาล่าสุด
ใช่ไหม ครับ
นะฮะเพื่อนที่เชียงใหม่
ว่าไงครับ
บอกว่าไผ่ที่แตกกอของบูรณปกรณ์ กลับมาเป็นกอเดียวกันเรียบร้อย
เหตุผลสำคัญของความพ่ายแพ้เลือกตั้งใหญ่ที่ผ่านมามีการแตกกันเยอะกลุ่มบ้านใหญ่ที่เคยสนับสนุนเพื่อไทยอ่ะ
อืม อืม ครับ
การเลือกคนปั๊บไปเขตนู้นมาเขตนี้ปั๊บแตกไม่เห็นด้วยโอ้เป็นที่มาส่วนหนึ่งที่บ้านใหญ่แตกกันแต่ครั้งนี้ก็บอกว่าพอเลือกแบบนี้บ้านใหญ่ก็กลับมาเลย
กลับมาบูรณปกรณ์กลับมาเป็นแบบนี้ร้ายกว่านั้น
โอ้
กรณีนี้ ของเทศบาลเนี่ย
ครับ
พ่อใหญ่ทักษิณเนี่ย
<laughs>
ใช้บารมีเต็มที่เลย
บารมี
นายกก้องอ่ะนายกอบจที่ชนะมาล่าสุดอ่ะ
เออ
รอบนี้มีหน้าที่
ทำ
ต้องทำ
ให้สำเร็จ
ถ้าทำไม่สำเร็จก้องอ่ะจะกลายเป็นก๊อกก๊อก
<laughs> อัศนีบูรณะ
บูรณปกรณ์
บูรณุปกรณ์นะ
อืม
ฝั่งส้ม
ฝั่งส้มส่งใคร
ฝั่งส้มนี่ นี่เลยธีรวุฒิแก้วฟอง
อ่า
โอ้นี่อดีตคณะก้าวหน้า
อ่าเป็นแกนนำ
สมาชิกพรรค ก้าวหน้า
ก้าวหน้า
คณะก้าวหน้า
อ่า
ไอ้นี้ก็คุณธนาธรแล้วก็พรรคประชาชนเนี่ยมั่นหมายมากเพราะกระแสออกกระแส
สส สสลง
กระแสลงสสลงธนาธรลง
ลงลง เอาละ เชียงใหม่จะเป็นเดิมพันวัดพลังกันระหว่างใช่
คุณพิธาก็ลงใช่ไหม พิธาก็ลงใช่ไหม
พิธาก็ลง วัดกันระหว่าง พ่อใหญ่
กับ
ทักษิณ
กับ
กับธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ
เออนะวัดแบบนี้เอาแบบนี้เลยนะ
วัดกันเลยนะ
เอาแบบนี้เลยนะ
อ่าวัดกันเลยนะเอาพื้นที่อีกพื้นที่หนึ่งพ้นจากนี้ พื้นที่ปทุมธานีครับ
โอ้โห ทุ่มหมด
นครรังสิตจะเป็นตัววัดระหว่างใคร
เออ
ระหว่างก้าวไกลและบิ๊กแจ๊ส
กับ อ๋อวัดนี้เลยเหรอ
อืม
โอ้โห
รอบที่แล้วตรีลุป
อืม
ลูกบิ๊กแจ๊ส
จะมาอยู่
จะลาออก
จะมาอยู่ส้มไม่ใช่เหรอ
จะมาอยู่ส้ม
ใช่
และจะลงนายกอบจ
ใช่ไหม
ในนามส้ม
แต่พ่อแซงไปก่อน
แต่พอพ่อประกาศหวนคืนกลับมาตีลุปกลับบ้านครับ
เออ <laughs>
ตอนนี้ตีลุปลงอีกรอบหนึ่ง
ครับ
แข่งกับที่นครรังสิตนะ
ครับ
ขาใหญ่นครรังสิตเนี่ยเป็นคู่แข่งตีลุปอ่ะ
เออ
แต่ตอนนี้กลัวเหมือนกันว่าถ้าส้มเข้าบ้านใหญ่ก็จะพัง
เอา เอาละสิ
แววว่าจับมือกัน
บ้านใหญ่จับมือกัน
บ้านใหญ่หันมาจับมือกันขวางส้มครับ
ขวาง ส้ม นี่ แบบวิธีการเหมือนที่เชียงใหม่เลยเหรอ
เหมือนเลย
บ้านใหญ่ต้องจับมาเพื่อเพื่อป้องกันส้มถ้าไม่ขวางส้มกินแดง
อ่า
ส้มกินแดน
อ่า
และจะมีผลต่อการเลือกตั้งใหญ่เพราะฉะนั้นสิบเอ็ดพฤษภาคมนี้นะฮะไปใช้สิทธิ์นะนี่คือตัวแทนของประชาชนการเมืองที่อยู่ใกล้พวกเรามากที่สุดการเมืองระดับท้องถิ่นถ้าการเมืองระดับท้องถิ่นเราได้คนที่ใช่และคนที่ถูกต้องมีที่มาชัดเจนการเมืองระดับชาติก็น่าจะดีขึ้นเอง
อืม อืม อ่า
แต่เบรกหน้าเนี่ยไอ้นี่มัน
อันนี้ก็การเมือง
โอ้ เมื่อกี้บอกไอ้มัน คนเลือกกันเอง สี่หมื่นหกพัน คนได้สว
อันนี้เดี๋ยว
ได้สวมาสองร้อย
สองร้อยคน
อันนี้หกหมื่นกว่านะ
อันนี้มันหกหมื่นกว่านี่ประชาชนเลือกด้วยนะ
นี่ประชาชนในเขตเลือกทุกคนมีส่วนร่วมหมดนะ
แต่สว
<laughs>
ท่านเลือกกันเองท่านอ้างประชาชนไม่ได้
เออ
แม้ว่ารัฐธรรมนูญจะบอกว่า
เออ
ท่านมีหน้าที่อย่างนั้นแต่ท่านไม่ใช่ตัวแทนประชาชน
เพราะท่านเลือกกันเองจากคนที่สมัครเพื่อเลือกสวมีทั้งหมด
อ่า
สี่หมื่นหกพัน คนและตามมาด้วยเรื่องคดีหัวที่กำลังพูดถึงอยู่วันนี้คำถามคดีหัวเนี่ยมาตั้งนานแล้วเนี่ย เขาจะสอยกันเมื่อไหร่เบรกหน้าครับ
บริษัท ที พี ไอ โพลีนจำกัดมหาชน ผู้ผลิตและจำหน่ายปูนซีเมนต์รวมทั้งผลิตภัณฑ์วัสดุก่อสร้างรายใหญ่ของประเทศ เสนอขายหุ้นกู้ อายุ ห้า ปี อัตราดอกเบี้ยคงที่ สามจุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ต่อปี คาดว่าเสนอขายระหว่างวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม และ ยี่สิบหก พฤ
ที่ส่วนอื่นเลย
ไม่ได้เกี่ยวกับสกับกกตแล้ว
หมดสิทธิ์ในการสอยแต่สวมันติดบ่วงกรรมอยู่สองเรื่อง
เออ
หนึ่งคือบ่วงกรรมจากอำนาจของกกตที่จะให้ใบแดงหลังจากนี้ไป
ซึ่งซึ่งก็มีข้อกังขามาอย่างต่อเนื่องว่าทำไม
อืม
หลายๆคนเขารู้เขาเห็นว่าการได้มาซึ่งสวสองร้อยคนแล้วก็สำรองหนึ่งร้อยเนี่ย
อ่า
มีหลายส่วนผ่านกระบวนการหัว
อ่า
มีโพยให้กาสวชัดเจนเนี่ย
อ่า
ทำไม กกตปล่อยให้เวลาล่วงเลยมาจนถึงเดือนสุดท้าย ทำไมไม่พิจารณาก่อนหน้านี้เพราะทุกคนเนี่ยเขาเห็นเขารู้หมดว่ามีการหัวยกเว้นกกตหรือเปล่า
เออ
เขาถามนะไม่ใช่ผมถาม
กกต เป็นเต๋า ใช้ลัทธิเต๋าคือการไม่ทำคือการทำ กรรมอีกบ่วงหนึ่ง
เงียบอะไรนะเงียบเงียบสงบสงบสยบความก็หน่อย
กรรมอีกบ่วงหนึ่ง
ครับ
มันมี ดี เอส ไอ ไปสอบว่าด้วยเรื่องหัวอ้างยี่อยู่
ครับ เออ
อีกกรรมหนึ่งแต่อันนั้นเป็นการสอยในพฤติกรรมของแต่ละคน
ผมว่าพอพอสังคม ไม่คาดหวังกับกกตยากว่าจะไม่เริ่มทำอะไร deadline มันใกล้หนึ่งปี
อืม
ดี เอส ไอ เลยเข้ามาทำหน้าที่แทน
ใช่
ตามที่สังคมอีกส่วนหนึ่งคาดหวังเพราะมีสำรองสำรองไปร้องอะไรเนี่ยเป็นคดีพิเศษขึ้นมาเสร็จแล้วเรื่องมันยาวกว่านั้นอีก
โอ้ อืม อืม
รัฐมนตรีที่กำกับ ดี เอส ไอ และเป็นกรรมการคณะกรรมการอยู่ในคณะกรรมการคดีพิเศษ
อ่า
อย่างท่านรองภูมิธรรม อย่างท่านทวีสอดส่อง
อ่า
ก็ถูกสวเนี่ยยื่นสอยอีก คือ
<laughs> เออเห็นไหมล่ะ
เออ
ประดาบ
เออ
ก็เลือดเดือดจากกรณีของสว
ครับ
คำถามใหญ่ๆที่สังคมต้องการตกลงกกต.ท่านจะตื่นจากหลับ
จะสอยเมื่อไหร่
มาเมื่อไหร่เพื่อดำเนินการ ก่อนที่จะถึงเดดไลน์วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน
โอ้โหนี่ใกล้มากนะ
นี่ตาม
ไม่ผมพี่โอผมเห็นประธานกกตออกมาสัมภาษณ์มันมีหลายขั้นตอนนะ
อ่า
มีสี่ขั้นตอนเนี่ยแล้วมันจะทันเหรอโอ้
นี่ในเรื่องของสำนักงาน
เออ
เป็นการดำเนินงานโดยสำนักงานคณะกรรมการกกต.มีเลขาธิการ
เลขาแสวงบุญมี
แสวงเป็นหัวเรือใหญ่มีรองเลขาธิการแต่ละส่วนที่ทำหน้าที่ไป
ครับ
สอบเรื่องนี้กันยังไงแล้วแต่ จะต้องเสนอเลขาเพื่อเลขานำหน้าที่เสนอไปที่คณะกรรมการ
บอร์ดชุดใหญ่
บอร์ดชุดใหญ่ครับ
ซึ่งท่านประธานนั่งอยู่บอร์ดชุดใหญ่ต้องถึงบอร์ดชุดใหญ่
ถูก
คำถามคือจะถึงเมื่อไหร่ตอนนี้มีกระแสข่าวว่าอีกสัปดาห์หน้าจะมีการยื่นห้าสิบ หกสิบสวสอยอยู่นี้ก่อน
อืม อ่า
เพราะหลักฐานชัดจากหนึ่งร้อยสามสิบแปด บวกสองสำรองอีกสองเนี่ย
อ่า
ในหนึ่งร้อยสามสิบแปดที่เป็นสวปัจจุบันเนี่ยมีอยู่ห้าสิบถึงหกสิบคนเนี่ยจะเป็นล็อตแรก ที่จะสอยเนี่ย
แล้วประธานว่าไง
ประธานบอกโอ้ยขั้นตอนอีกไกลไม่เคยเห็นข่าวนี้เลยได้ยินตามข่าวเหมือนกัน โอ้
<laughs> นี่ผมอะสอบถามกกต.
กกตเหรอกกตว่าไงบ้าง
ในชั้นกกต.เอาเอาระดับผู้ผอ
เออ
ระดับ ระดับสูงแล้วกัน
เออรับสูง
บอกว่าการสอบร่วมกันระหว่างกกต.กับ
อยู่
ดี เอส ไอ
ที่คณะกรรมการไอ้เจ็ดคนนั่นเหรออรหันต์เจ็ดอรหันต์เลย
อ่า พูดง่ายๆคือฐานข้อมูลที่ ดี เอส ไอ ส่งไปให้นะมันเป็นฐานข้อมูลที่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
สอบในเรื่องเส้นเงินการจ่ายเงินประกบเข้าไป
เออ
ปังเดียวเท่านั้นเอง รู้แล้ว
ครับ
ว่าใครมีสิทธิ์เกี่ยวข้องบ้างประเด็นอยู่เรื่องเดียวเท่านั้นเอง
ที่พี่โอพูดเมื่อกี้แหละ
อืม
รู้แล้วว่าใครมีส่วนเกี่ยวข้องบ้าง
อืม
และรายชื่อในห้าสิบ หกสิบและคนที่เกี่ยวข้องบ้างเนี่ย ไม่ใช่คนเล็กๆพอไม่ใช่คนเล็กๆปั๊บเนี่ยเรื่องมันเดินช้าครับ
ไม่ใช่คนเล็ก พี่วีปัจจัยเรื่องนี้สำคัญ
อ่า
กกต.ถ้าไม่ดำเนินการอย่างหนึ่งอย่างใด
อืม
นี่ที่เขาให้ข้อมูลผมนะ
ครับ
กกต.หรือเจ้าหน้าที่กกต.ที่เกี่ยวพันกับการเลือกตั้ง
ครับ
จะเข้าข่ายผิดกฎหมายว่าด้วยความผิด เจ้าพนักงานรัฐฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
หนึ่งห้าเจ็ด
เรื่องอะไรจะเอาไฟ มาใส่มือตัวเองล่ะ
ปล่อยเหรอ
เพราะฉะนั้นคนเหล่านี้
รีบเหรอ
บอกรีบเนี่ยภายในเขาบอกว่า
ก่อน
อาทิตย์นี้อาทิตย์หน้าเนี่ยเอางี้แล้วกัน
เออต้องรีบเอาไปก่อนเลยเหรอ
ต้องส่งให้กกต.ไปพิจารณา ผมทำหน้าที่ส่งแล้วครับท่าน
เออ เออไม่นั้นเดี๋ยวเจ้าที่ก็โดน
ก็โดนนะเพราะวันที่ยี่สิบหกถึงแล้วนี่
ให้ให้เป็น ก็ให้ให้เป็นให้เป็นเรื่องของบอร์ด
ไม่เป็นเรื่องของบอร์ดกกต.ว่าคุณจะเอายังไง
และต้องอย่าลืมนะ อดีตบอร์ดของกกตเนี่ยมีคดีมาหลายครั้งนะ <laughs> แล้วเคสนี้แบบโอ้ ใหญ่มากเลยนะ
เอาเอานะ เขาอันนี้เขา guideline มาให้ผมนะ ไม่อาทิตย์นี้ก็อาทิตย์หน้า
ครับ
นี่สรุปประชุมกันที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 แล้วนะ จะส่งถึงมือกกต
เออ
แล้วหลังจากนั้นกกตก็ไปว่ากันตามกระบวนการเมื่อส่งไปแล้วกกตพิจารณากกตพิจารณาอย่างหนึ่งอย่างใดก็แจ้งข้อกล่าวหา
เออ
แจ้งข้อกล่าวหาแล้วร้องต่อศาลให้อัยการร้อง
ครับ
อัยการร้องไปที่ศาลอาญา
อืม
แผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
ครับ
ถ้าศาลรับสวเหล่านั้น
หยุดปฏิบัติหน้าที่ฮะ
หยุดปฏิบัติหน้าที่
เออ
และถ้าศาลวินิจฉัยเมื่อไหร่เอาตามนั้น
ครับ ก็สำรองขึ้นมา
ก็เอาสำรองขึ้นมาเลย
ขั้นแรกหยุดปฏิบัติก่อน
ระหว่างทาง
ครับ
คนที่อยู่ปฏิบัติหน้าที่กันต่อไป
ก็สมมติว่าเหลือหนึ่งร้อยสี่สิบ
อ่า
จากสองร้อยเพราะโดนโดนสอยไปหกสิบ
ใช่
โดนโดนหยุดปฏิบัติหน้าที่ไปหกสิบ
ก็เหลือร้อยสี่สิบ
รอร้อยสี่สิบก็ว่ากันไป
ก็ว่ากันไป
เออ
ประเด็นมันอยู่เรื่องเดียวที่เขาส่งสัญญาณไว้
ครับ
บอกว่าตอนนี้ลมการเมือง
<laughs>
ว่าด้วยเรื่องสวลมบนก็แรง
ลมฝนก็แรงข้างล่าง
ลมลมลมทะเลหมุนเนี่ยก็แรงครับ
<laughs> โอ้โหก็บอกว่ามีความพยายามที่จะเบี่ยงสายน้ำ
อ่า
เบี่ยงสายลม
ครับ
เพราะถ้าดูจากเส้นทางที่ดีเอสไอสอบแล้วเนี่ยเกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่เยอะ
อืม
คนมีชื่อเสียงเยอะ
อืม
ยังมีเกี่ยวโยงกับรัฐมนตรีด้วยเนี่ยให้เบี่ยงสายน้ำเบนเบนสายลมไปที่ข้าราชการเหรอโอ้ยไม่ได้นะแบบนี้
อีกฝั่งหนึ่ง
ไม่ได้นะ
อีกฝั่งหนึ่งไอ้นี่ก็ให้ข้อมูลผม
ข้าราชการก็รู้อย่างว่าไม่ได้นะแบบนี้
เขารู้อีกฝั่งหนึ่งบอกผมบอกว่า
ก็รู้เลย
ทั้งหมดอะมีเสียงออกมามีสัญญาณออกมา
ว่า
ว่าการจะสอยสว ขอให้พ้นสิ้นเดือนพฤษภาคมนี้ก่อน
<laughs> ทำไมต้องพฤษภาอ๋อ
ผมก็ถามว่า
อ๋อเอ้ยมีดิก็ร่างงบประมาณไง
ทำไม ทำไมเขาบอกว่ามันมีการเจรจาต่อรองนี่คือการเมืองในเรื่องของการเอาผิดสว
โอ้ คือสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าเป็นแบบนี้ก็คือมันยังเป็นเกมคดีสวจะเป็นเรื่องของเกมต่อรองหรือไม่และจะสอยเมื่อไหร่
พี่วีเอามาวัดกันไหม
ว่า
ระหว่างกกตร้อง กับ ดี เอส ไอ ร้องใครจะฟันใครก่อน
เอออันนี้น่าสนใจแต่ที่สำคัญคือระยะ
เออ
สัปดาห์หน้าหรือว่าภายในหลังพฤษภาเนี่ยก่อนที่เดดไลน์หนึ่งปีเนี่ย
อ่า
คนก็รออยู่ว่าจะสอยกันเมื่อไหร่ติดตามนะฮะ Nation Insight นะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แปรงตังมาริโรส น้ำยาบ้วนปากเพื่อทำความสะอาดปากและช่องปากจากสิ่งมีชีวิตอนุภาพขนาดเล็กนาโน ในอากาศที่เป็นอันตรายต่อร่างกายมนุษย์และสัตว์ และแบบผงไบโอนอก สั่งซื้อได้ทาง ศูนย์ เก้า สอง สอง แปด หนึ่ง สอง เก้า หนึ่ง เก้า ศูนย์ แปด ห้า หก หก ศูนย์ แปด ห้า หก ห้า เว็บไซต์ ที พี ไอ โพลีน ดอท คอม ไลน์ แอท ที พี ไอ พี แอล Lazada Shopee Villa Market Gourmet Market Top